วันนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวดอกกลมๆของดอกบัวแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราพับจนได้หกเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นฐานแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับริบบิ้นขึ้นทีละเส้นนะคะ เห็นไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมุมแหลมๆขึ้นแบบนี้ เราจะเอาฝั่งที่เป็นมุมแหลมๆขึ้นนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปก็เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นด้านล่างสุดลงมาค่ะ ให้เหลือสองเส้นนะคะ จากนั้นก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเส้นด้านล่างสุดลงมาอีกครั้งนะคะ ทำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายก็ปล่อยลงมาให้เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นก็พอ จากนั้นนะคะเราก็นำเส้นแรกเข้าไปสอดเก็บค่ะ เส้นที่สองเราก็สอดเข้าเข้าในช่องแรกนะคะ แล้วก็จะลอดผ่านไปช่องถัดไปนะคะ สอดเข้าไปช่องแรกแล้วก็ลอดผ่านเป็นช่องถัดไปแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงกลมๆนะคะ ให้เป็นลักษณะกลมๆ อาจจะจับยากหน่อยนะคะ ขั้นตอนนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาดึงฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นพาดข้ามไปสองเส้นนะคะ ข้ามไปสองเส้นก็พอ เส้นถัดไปเลยค่ะ ข้ามไปทีละสองเส้นเลยนะคะ จนเราเหลือริบบิ้นสองเส้นแบบนี้ จากนั้นนะคะ ใครมีอุปกรณ์อะไรนะคะ เราก็สามารถใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลย จากนั้นนะคะ เส้นที่หนึ่งเราก็สอดเก็บค่ะ ตามด้วยเส้นที่สองนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านมา มาดึงฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็สอดเก็บอีกรอบ สอดลอดผ่านแค่สองเส้นก็พอนะคะ สอดไปจนครบทั้งหมดหกเส้น ลายนี้เราจะมีทั้งหมดหกเส้นนะคะ เมื่อสอดเสร็จแล้วเราก็จะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ทำตัวดอกนะคะ เอาไว้ทำตัวดอกแล้วก็กลีบนอกแบบนี้ในขั้นตอนถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพับเกสรด้านในแล้วก็กลีบด้านนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำคล้ายๆกับลูกส้มกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้เลย โค้งริบบิ้นเข้ามาหาตัวเราแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สอดนะคะในเส้นถัดไปตรงนี้ค่ะ ดึงประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองเลยค่ะ โค้งมาเหมือนกันแล้วก็สอดไขว้กันนะคะ ในเส้นถัดไปแบบนี้นะคะ สอดเรียงเส้นเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จากด้านนอกเข้ามาด้านในค่ะ เส้นที่สามนะคะ โค้งมาแล้วก็สอดเข้ามาอีกครั้งนะคะ ตามลายเส้นของริบบิ้นเลยนะคะ ต่อเลยด้วยเส้นที่สี่เลยค่ะ สอดจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่ห้าเลย ต่อไปก็เส้นสุดท้ายก็จะเป็นเส้นที่หกนะคะ สอดจากด้านในออกมาด้านนอก แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็ค่อยๆดึงไปทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึงไปค่ะ ค่อยๆดึงเรียงเส้นเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นเกสรกุหลาบแบบนี้นะคะ นี่ น่ารักแบบนี้เลยนะคะ ต่อด้วยขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะมาพับกลีบนอกนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ บิดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมหรือว่ามุมแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็สอดลงในช่องถัดไปเลยนะคะ สอดลงในเส้นถัดไปแบบนี้ไม่ต้องข้ามริบบิ้นนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่สองหรือว่ากลีบที่สองนะคะ ได้แล้วนะคะ เส้นที่สอง ต่อไปเส้นที่สามค่ะ บิดริบบิ้นนะคะ ให้ได้มุมแหลมก่อนนะคะ จะได้สอดง่ายๆนะคะ เราไปสอดให้ครบทั้งหมดหกเส้นนะคะ ลายนี้จะเป็นริบบิ้นทั้งหมดหกเส้น ความยาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราใช้ความยาวอยู่ที่หกสิบเซนนะคะ ทั้งหมดสามเส้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ก็เผื่อริบบิ้น ริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ จะใช้เป็นความยาวเส้นละหกสิบห้าเซนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราจะมาพับเก็บนะคะ แต่ว่าเราจะตัดปลายริบบิ้นออกก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ เราจะกะเอาเลยตรงนี้นะคะ อย่าตัดสั้นมากนะคะ เวลาที่เราสอดเก็บนะคะ อาจจะสอดเก็บยากนะคะ เผื่อริบบิ้นไว้เวลาเราจะสอดนะคะ จากนั้นเราก็สอดเก็บเลยนะคะ สอดเก็บจากด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ใครจะกดให้เป็นรอยก็ได้นะคะ นี่กดไว้ก็ได้ค่ะ กดเบาๆนะคะ ให้ริบบิ้นของเราเป็นรอยเวลาที่เราพับนะคะ เขาจะได้อยู่ทรงนะคะ นี่จะได้แน่นกระชับขึ้นด้วย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย น่ารักแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสลับสีได้แล้วก็ตกแต่งใบสีเขียวจากด้านหลังได้ด้วยนะคะ เป็นแบบที่ประหยัดริบบิ้นได้ด้วย